สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็น สิบบนนะคะ เดินมาแล้ว สิบแปด งวดติดนะ สูตรนี้ แอดก็ว่าน่าจะเดินนะคะ งวดนี้มันมีตัวเด่นอยู่สองตัวที่แอดว่าน่าจะเข้านะ อ่ะ ก่อนจะมาดูสิบบนนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข Channel เอามาดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ สูตรแรกได้ สี่เก้าสอง ออก แปดสี่สาม นะคะ เข้าที่เลขสี่หลักสิบ อ่ะ มาดูงวดที่สองนะคะ ได้ แปดสามหก ออก แปดหกสาม งวดนี้มาสามตัวเลยเนาะ มาดูงวดที่สามนะคะ ได้ สองเจ็ดศูนย์ ออก สองศูนย์เก้า เข้าที่เลขศูนย์นะคะ หลักสิบ มาดูงวดที่สี่นะคะ ได้ สองเจ็ดศูนย์ ออก เจ็ดเจ็ดเก้า เข้าที่เลขเจ็ดนะคะ <coughs> มาดูงวดที่ห้านะคะ ได้ ศูนย์ห้าแปด ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์ เข้าที่เลขศูนย์นะคะ มาดูงวดที่หกนะคะ ได้ เก้าสี่เจ็ด ออก สามเจ็ดเจ็ด เข้าที่เลขเจ็ด งวดที่เจ็ดนะคะ ได้ หนึ่งหกเก้า ออก แปดเก้าสี่ เข้าที่เลขเก้านะคะ มาดูงวดที่แปดนะคะ ได้ แปดสามหก ออก แปดห้าหกสาม เข้าที่เลขหก มาดูงวดที่แปดนะคะ ได้ สามแปดหนึ่ง ออก หกแปดเจ็ด เข้าที่เลขแปด มาดูงวดที่สิบนะคะ งวดที่สิบได้ สองเจ็ดศูนย์ ออก สองสองเจ็ด เข้าที่เลขสองนะคะ มาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ ได้ ศูนย์ห้าแปด ออก สามแปดแปด เข้าที่เลขแปดเนาะ มาดูงวดที่สิบสองนะคะ ได้ ห้าศูนย์สาม ออก สามศูนย์เก้า เข้าที่เลขศูนย์นะคะ มาดูงวดที่สิบสามนะคะ ได้ศูนย์ห้าแปดออกสามห้าสองเข้าที่เลขห้า มาดูงวดที่สิบสี่นะคะ ได้สี่เก้าสองออกสามเก้าสองเข้าที่เลขเก้า มาดูงวดที่สิบห้านะคะ ได้สี่เก้าสองตัวเดิมเนาะ ออกสองสี่หกเข้าที่เลขสี่นะคะ มาดูงวดที่สิบหกนะคะ ได้สี่เก้าสอง สามงวดติดเลยเนาะ ออกสามสองสี่เข้าที่เลขสองนะคะ มาดูงวดที่สิบเจ็ดนะคะ ได้สอง ได้เจ็ด สองห้า ออกแปดห้าสอง เข้าที่เลขห้านะคะ งวดที่สิบแปดที่ผ่านมานะคะ ได้หนึ่งหกเก้าออก แปดหกห้า เข้าที่เลขหก อ่ะ ทีนี้แอดจะมาดูงวดแรกให้นะคะ แอดจะมาคิดงวดแรกให้ งวดที่หนึ่งนะคะ ที่ได้แปดสี่สาม ผลรางวัลมันออกหนึ่งแปดเจ็ด สองสองหนึ่ง แล้วก็สองตัวล่างมันสามแปดนะคะ สามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือเก้าสองสาม แล้วก็ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง เก้าแปดศูนย์ ครั้งที่ท้ายครั้งที่สองคือห้าสี่เจ็ดนะคะ สูตรนี้ใช้ แสนหมื่น อ่า อันนี้สองสองหนึ่งเนาะ ขออภัยนะคะ สูตรนี้ใช้แสน หมื่น ร้อยหน่วย หนึ่ง บวกแปด บวกสอง บวกหนึ่ง แล้วก็ หน่วยล่าง บวกด้วยแปด แล้วก็ ร้อยครั้งที่สอง คูณด้วยสอง เก้า สอง สิบแปด เอาแต่ตัวท้ายนะคะ แล้วก็ ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือเลขเก้า บวก หน่วยท้ายครั้งที่สองก็คือเลขเจ็ดนะคะ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเก้า สิบ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ สิบ แล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า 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 สามสิบเจ็ด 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 บวกเจ็ด สี่สิบสี่นะคะ ก็จะได้สี่เก้าสอง ก็คือตัวนี้นะคะ ได้สี่เก้าสอง ออกตัวเลขสี่นะคะ งวดนี้หลักสิบเนาะ อ่ะ มาดูงวดที่ ต่อไปงวดที่สิบแปดนะคะ เห็นไหม ที่ออกหนึ่งหกเก้านะคะ เดี๋ยวแอดให้เนาะ งวดที่สิบแปดที่ออกหนึ่งหกเก้ามันจะได้ แปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสอง สองตัวล่างก็คือห้าศูนย์นะคะ สามตัวหน้าครั้งที่สองคือหนึ่งสี่สองแล้วก็ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง สามตัวท้ายครั้งที่สองคือห้าหนึ่งสองนะคะ อ่ะ ทีนี้ เลขแปดบวกเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยก็คือเลขแปดบวกหน่วยท้าย แล้วก็บวกหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์ บวกร้อยหน้าครั้งที่สองได้สอง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งได้แปด บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองได้สอง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะ ได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดก็จะได้หนึ่ง บวกห้า ได้หก ขออภัยบวกห้าเนาะได้หก แล้วก็บวกสามได้เก้านะคะ ออกแปดหกห้าก็คือเลขหกตัวนี้นะคะ อืม ทีนี้มาดูงวดที่สิบเก้านะคะ งวดที่จะถึงนี้ เก้าเก้าสี่ แปดหกห้าแล้วก็สองตัวล่างคือหกสาม สามตัวหน้าครั้งที่สองคือสองสี่เจ็ด สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งคือแปดสามสี่แล้วก็ สามตัวท้ายครั้งที่สองเก้าแปดเก้านะคะอ่ะทีนี้ แสนบวกหมื่นคือเก้าบวกเก้า บวกร้อยก็คือเลขแปดบวกหน่วยบนก็คือเลขห้า บวกหน่วยล่างก็คือเลขสาม บวกร้อยหน้าครั้งที่สองคูณสองก็ได้สี่ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือเลขแปดบวก หน่วยท้ายครั้งที่สองก็คือเลขเก้านะคะ อืม ยาวเลยนะเนี่ย เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามได้สามสิบ สามสิบแปด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบแปด สี่สิบสอง สี่สิบสองบวก สี่สิบสองบวกแปดได้ห้าสิบ ได้ห้าสิบห้า ห้า บวกห้าได้ศูนย์ บวก สาม ไม่ตรง ไม่ตรงกับเด่นบน เดี๋ยวแอดขอนิดนึง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบแปด สี่สิบสอง สี่สิบสอง ห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าศูนย์สาม งวดนี้ได้ห้าศูนย์สามนะคะ ศูนย์สาม สูตรเมื่อกี้ได้ที่ เด่นบนเนาะ สูตรเมื่อกี้ได้สองสี่หก ห้าศูนย์สามนะคะ งวดนี้ สี่สามสี่ แปดเก้า ได้ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าได้ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม มันไม่ตรงกับตัวเด่นแอด เดี๋ยวแอดขอไปดูสูตรอื่นก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่ตรงแล้ว มันคิดลำบากเวลาจับคู่นะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ